ค่ะพบกับสาวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้สาวอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ กับช่องสาว Ford Promotion นะวันนี้สาวมี Next Generation Everest นะคะ ตัว Titanium Plus ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ Bi-Turbo เป็นเทอร์โบ สอง ตัวนะคะ มาพร้อมแรงม้าที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้ราคาซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาทนะคะ เจ้าตัวสีส้มนี้นะคะ เป็นสีพิเศษนะคะ Sedona Orange ก็เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็คือสำหรับลูกค้าที่ชอบระบบความปลอดภัยชอบสลูปนะคะ แล้วก็อยากได้ตัว Bi-Turbo สิบ เกียร์คือตัวนี้เลยนะคะ ถือว่าตอบโจทย์นะคะ เพียงล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าออปชันตัวอื่นก็คือจัดเต็มอยู่แล้วนะคะ แต่มีจะมีแตกต่างอยู่นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแตกต่างอะไรบ้าง ตัวนี้สาวมีแต่งให้นะคะ แบบสวยๆเลยวันนี้นะคะ สีกระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีส้ม สอง ดี นะคะ เป็น เอฟ โอ อาร์ ดี Ford นะคะ เป็น สอง ดี ส้มสีเดียวตัวรถนะคะ ตัดดำนะคะ ก็ดูสวยดูหรูหราขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เนาะก็รับกับตัวสีรถนะคะ พร้อมไฟ สาม จุดนะคะ ตัวนี้นะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ส่วนตัว ไฟหน้านะคะเป็นรูป C-Clamp นะคะ เป็น ดี เอ็น เอ ของ Ford นะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ลำแสงจะเป็น Multi Reflector นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นไม่ได้เป็น matrix เหมือนตัวขับสี่นะคะ แล้วก็ส่วนตัวไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีโครเมียมนะคะ ครอบนะคะ signature เลยสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัว sub tank เองเดิมๆตัวนี้ก็จะมาจากโรงงานก็คือจะเป็นนี่สวยงามนะคะ แล้วก็มีตัวห่วงลากจูงนะคะ ตัวนี้ยึดจากแชสซีเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้คือใช้งานได้จริงๆนะคะ พร้อมลุยเลยนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์กับระยะด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวสอยจอดนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเช่นกันนะคะ พร้อมกล่องเรดาร์นะคะ อยู่ด้านล่างนี้เลย คือออปชั่นถือว่า มาเต็มนะคะ แต่ว่า ไม่ได้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างตัวนี้นะคะ ไฮไลท์ด้านข้างเลยนะคะ ตัวนี้ด้านข้าง สาวใส่กระจังไอคิ้วล้อด้านข้างให้ใหม่นะคะ ก็คือปกติคิ้วล้อมาจากโรงงานจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัวนี้ก็คือใช้เป็นงานครอบนะคะ ครอบขนาด สาม นิ้วนะคะ เป็นคิ้วล้อแบบครอบไปเลย นะคะ ครอบตัวเดิมไปเลยเป็น สาม นิ้วนะคะ ยึดติดจากตัวเดิมนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ไฮไลท์เลยตัวนี้นะคะ เปลี่ยนยางนะคะ ปกติยางมันจะตัวนี้จะเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้คือเปลี่ยนทั้งยางทั้งแม็กเลย เป็นยางของแฮมนะคะ ซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้าห้าห้า ขอบ ยี่สิบ ดอกยางก็จะสวยอยู่นะคะ ตรงนี้เนาะ เป็นยางลูกค้าอยากได้แบบสไตล์ออฟโรดดุๆนิดนึงนะคะ พร้อมแม็กฮอตไทนะคะ ตัวนี้เนาะ รอเลยนะคะ ตัวนี้นี่เป็นคลิป ดำคลิปเงินนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้สาวยกให้นะคะ ยก หนึ่ง หนึ่งนิ้วเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้เนาะไม่ได้เปลี่ยนโช้คไม่ได้อะไรนะคะ ก็คือโช้คเดิมนะคะ ก็คือยกหนึ่งนิ้วก็ใส่ได้พอดีนะคะอ่าหล่อเลยนะคะตัวนี้เนาะ ส่วนตัวด้านข้างนะคะจะมีคำว่า Bi-Turbo เนี่ยค่ะถ้าเป็นไทเทเนียมก็จะมีครอบเป็นโครเมียมนะคะไฮไลท์ของตัวไทเทเนียมเองก็จะเป็นโครเมียม เป็นสัญลักษณ์ของตัวไทเทเนียมพลัสนะคะเนี่ยตัวกระจกหูช้างก็จะเป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะของเดิมนะคะ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมไฟส่องตรงเท้านะคะ ตัวไทเทเนียมนะคะก็จะเขียนด้านข้างว่าไทเทเนียมตรงนี้นะอ่า นะคะ แล้วก็พร้อมบันไดข้างตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ ตัวนี้เนาะนี่ค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ มือจับก็เป็นสีเดิมนะคะ เป็นสีโครเมียมก็ตัดกับสีส้มนะคะ ก็ดูสวยดูหรูหราพรีเมียมเช่นกันนะคะ พร้อมตัวขอบต่างๆ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ราวหลังคาเองก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ถ้าเป็นตัวไทเทเนียม ตัวนี้สาวติดฟิล์มตัวบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ นะคะ จะให้ความ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ก็ดูดุนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนาะ แต่ว่านั่งข้างในก็คือจะเย็นสบายตานะคะ ตัวนี้เนาะ ส่วนกันสาดก็ที่เพิ่มให้นะคะ ตัวนี้เป็นกันสาดเพิ่มให้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ wrap สติ๊กเกอร์นะคะ ตัวนี้เนาะ เป็นใช้ตัว หลังคาเดิมๆเลยนะคะ มาดูช่วงไฟท้ายกันนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Signature นะคะ เป็นไฟท้ายแบบยาวเลยนะคะ ออกแบบได้สวยงามมากหรูหราพรีเมียมเลยนะคะ ตัวนี้นะสวยมาก แล้วก็ จะมีคำว่า Everest ตรงนี้พร้อมกระจกครอบลงไปนะคะ แล้วก็จะเป็นโลโก้ ตัว จะเป็นโลโก้ Ford แล้วก็ตัวกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ฝาท้ายก็จะเป็น hands-free นะคะ เปิดได้สี่แบบนะคะ นี่ เปิดจากตัวประตูหรือจากจากกุญแจนะคะ หรือเตะเปิดก็ได้นะคะ ตัวนี้หรือเปิดจากคอนโซลข้างหน้าก็ได้ ตัวนี้ด้านท้ายนะคะ เบาะแถวที่สามนะคะ ก็จะเป็นเบาะพับปรับไฟฟ้านะคะ แค่ปลายนิ้วสัมผัสตัวนี้จิ้มไปปั๊บ นี่ พับไฟฟ้านะคะ เบาะแถวที่สามถ้าเป็นรุ่นไทเทเนียมพลัสแต่ถ้าเป็นตัวสปอร์ตจะเป็นพับมือนะคะ ตัวนี้เนาะเนี่ยปรับขึ้น ขึ้นลง ตัวนี้เป็นผ้ายางเนี่ยลูกค้าเลือก เลือกเองเลยนะคะ เป็นสีดำตัดแดงนะคะ ตัวนี้เนาะให้อารมณ์ความให้ดูเป็นสปอร์ตนะคะ ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เนาะก็รองรับน้ำหนักได้ถึง เก้าร้อย กิโลนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นรถ เอส ยู วี ที่บอกได้เลยถือว่าตอบโจทย์นะคะ และก็น่าใช้มากนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ มือจับก็จะเป็น keyless นะคะ คือไม่ต้องใช้กุญแจเปิดนะคะ ภายในจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ จะเป็นสีดำนะคะ พร้อม Ambient Light เนี่ยค่ะ เปิดมาปุ๊บถ้าเป็นตัวไทเทเนียมพลัสก็จะมี Ambient Light ให้แล้วนะคะ ตัวนี้เนาะ มาพร้อมเกียร์ออโต้ สิบ speed นะคะ ที่บอกนะคะ นี่ลูกค้าอยากได้อารมณ์ประมาณ เทอร์โบคู่แล้วก็เกียร์ สิบ speed ก็คือมารุ่นนี้เลย Titanium Plus นะคะ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ระบบออโต้โฮนะคะ มันจะโฮให้เวลาสมมุติเราติดไฟแดง เราอยู่ในเกียร์ D นะคะ เรา ไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์เราอยู่ในเกียร์ D เนี่ยค่ะ เราก็สามารถปล่อยปล่อยเท้าได้เลย มันก็จะโฮให้เราเลยนะคะ ระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ ก็มาให้พร้อมนะคะ แล้วก็ระบบช่วยถอยจอดนะคะ แล้วก็มีโหมดให้เลือก สี่ โหมดด้วยกันนะคะ แล้วก็ส่วนหน้าจอกลางเองนะคะ ตัวนี้เนาะจะเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ Sync โฟร์ เอ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็รองรับ Ford Plus ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็มาพร้อม Wireless Charge ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็หน้าจอตัวนี้เองก็ประมาณ สิบ นิ้วนะคะ แล้วก็พร้อม Push Start พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ระบบมาครบจัดเต็มนะคะ แต่ว่าราคานะคะถือว่า safe safe นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสาวเปิดตัวนี้ให้ให้ดูนะคะ มาเป็น นี่สลูปให้นะคะตัวนี้นะ นี่ นี่ค่ะ ก็สำหรับตัว Titanium Plus ถือว่าถ้าลูกค้าแบบว่าอยากได้ตัวนี้ คือไม่ไม่ไม่ต้องออฟโรดมากนะคะ ไม่ต้องขับสี่ขับทางเรียบธรรมดา ราคานี้ถือว่าก็เป็นราคาพิเศษนะคะ ตัวนี้เนาะก็เพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาทนะคะ แต่ได้เครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo แล้วก็เกียร์ออโต้ สิบ speed เช่นกันนะคะ ถ้าลูกค้าขับทางเรียบนะคะ ระบบความปลอดภัยก็ครบให้เช่นกันนะคะ ตรงนี้เนาะก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับตัวนี้เนาะรถก็รอไม่นานด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะก็ลูกค้าสามารถโทรหาสาวได้นะคะ สนใจชุดแต่งแบบไหน โปรโมชั่นแบบไหนนะคะ แล้วก็อยากได้ ส่วนลดหรือชุดแต่งหรือว่า แคมเปญแบบไหนก็ติดต่อหาสาวได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หรือ add ไลน์ ไอ ดี ตามเบอร์ด้านล่างค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย